พี่ครับรู้ไหมทำไมต้องพวงมาลัยห้อย อโหสิ ให้แล้วก็แช่แข็ง อโหสิด้วยนะ
ได้ยัง
พี่วาง พี่แมวเดี๋ยวจะแจก พี่ไม่ได้อะไร
แจก
ยังไงจะให้แจกหรือจะแจกเอง
แจกครูเดี๋ยวแจกคนที่ไม่ได้น่ะ
พี่แจกเองนะ
คุณพี่ๆไม่พออ่ะทำไงอ่ะ
แจกกูพอ
ผมเหลือแค่นี้ครูบางท่านได้แล้วอย่างครูวันเนี่ยได้แล้ว
เดี๋ยวแจก ก็
พี่หน่วยครูตึงได้แล้วครูพลได้แล้วผมไม่รู้
แจกรุ่นแรกๆรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ย
งั้นพี่ก็ไปแจกเอง
แจกเองต้องแจกเอง
เราถือสัก ฮะ อ๋อ1,100 บาท
พี่อันนี้ของใคร พี่เอามาให้ใครอันเนี้ย
ก็จะไปขอโทรไปขอเบอร์มันดิ
พี่ปะพี่ปีชาของใคร
อันนี้เหรอของพี่สุกิจ
โอ้ยมีหนังสือด้วยเหรอ
370เนี่ย
มันเป็นอะไรอ่ะ
แพงที่เป็น
แล้วไปทำอะไรเพื่อนอ่ะ
จ่ายแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยไม่มีให้ผมบ้างไง
จ่ายแล้ว
ไม่
ผมจะได้ record ได้
แล้วหนูยังไม่ได้
ได้ของพี่สุกิจเขา
ผมเอานี่ได้ป่ะ
ฮะ
ผมเอานี่ได้ป่ะ
แล้วของหนูล่ะ
อันนี้เหรอ ครับสาม
มาพอละ
1,000อ่ะ
แล้วหนูล่ะ
60 บาททิปให้
เดี๋ยว
ของหนูล่ะ
หนังสือ
เสื้อ หนังสือด้วยหนังสือรุ่นใช่ไหม
เออ ลืม อันนี้ของพี่
แม่ผมจะได้อัปเดตให้
อันนี้ของพี่สุกิจเขา
โหวิ่งนี้เลยเหรอเล่มเท่าไหร่วะเนี่ย
370
โอ้ยละ
เล่มละ
อืม
370 บาท
พี่
อืม
ทำอะไรพี่
คือแล้วไม่เอาละ
ทำอะไรพี่ทำอะไร
สงสารพี่ครับ
ในรุ่นเนี่ยมันเป็นหนังสือของรุ่นว่าทำอะไรกิจการอะไรอะไร
โอ้ย
อะไร
อืม
พี่จะไปแพง
ทุกคนอ่ะ
ทำ10 เล่มป่ะเนี่ย370อ่ะ
อุ้ย101 37,000
37,000ทีหลังมาหาคนนี้
ก็จัดงานนะหมดไป240,000อ่ะพี่
ทีหลังมาหาคนนี้
ขาดทุนไป60,000กับ 70,000
สัก ผมคิดสักครึ่งเดียวพอละ
เท่าไหร่ จริงป่ะ จริงป่ะ
370ผมขอ 100
ไม่ต้องการจะทำให้มันเล่มใหญ่ๆอ่ะ
นะผมขอ100 กว่าบาทพอละ
เนี่ย
ได้วะ นี่ว่าติดต่อมาหลายสำนักนะพี่กว่าจะได้
เล่มสุดท้ายเป็น
นะครับ
ไอ้สงสารเสวตเราเล่มสุดท้ายอ่ะ
ครับ
โอ้ได้ทำ
เล่ม
ที่เป็น
เยอะพี่
เท่าไหร่ของ
สูจิบัตร
ได้ทำเยอะได้ทำเยอะ
เล่มเท่าไหร่ อ๋อนั้นอันนี้มัน 100 เล่ม
ทำเยอะไอ้นี่มัน100 เล่ม ไม่ใช่ไปทำไอ้นี่ไปทำ
ลืมเดี๋ยวพี่เอามาให้นะจิมเสื้อ
อะไรป่ะ
เบอร์ M ใส่ได้ปะไม่ได้ ไม่ได้หรอก ตัวใหญ่
9 60นะ
เบอร์ L เนี่ยเบอร์
ไอเนี่ยนะ
L
แผ่นละ8 บาทนะ
อืม
เอาแบบพับเยอะๆเอาแผ่นแค่อ่ะแผ่นละ5 บาท
อืม
แผ่นละ5 บาทหาร2 64 30 แผ่น
อืม
150 ดิจิตอล
เหรอ เหรอ
อย่าไปออฟเซ็ต
อืมแล้วอ้าวแล้ว
ตายออฟเซ็ตค่าเพจแม่งกี่ชุดวะ
ไม่ ไม่แล้วมันชัดแบบนี้ป่ะ
ชัดอย่างนี้สวยกว่านี้อีก
เหรอ จริงเหรอ อยากจะทำเล่มใหญ่อะเล่มใหญ่
ไอ้ที่มันทำอัลบั้มภาพกัน
เหรอ แมวทำได้นะ
ไม่ทำ
เอา
ทำได้แต่ไม่ทำขี้เกียจ
เอออย่าสั่งร้อยอย่าสั่งร้อยสองร้อย
แนะนำให้ เดี๋ยวทำเดี๋ยวโทรบอกให้
มีเออได้ได้โอเค
มีบอก โทรมา
ผมดูยังไงมันก็ว่าแพงอยู่แล้ว
เดี๋ยวบอกให้น้อง ไม่แพงเวลาไม่ใช่คุณไปทำผิดประเภทคุณไปทำออฟเซ็ต
เออ
ออฟเซ็ตเนี่ยค่าเพจชุดหนึ่ง4,000ละ
อืม
กี่ชุดนะ
อืม
แต่ก็ไม่น่าถึงราคานี้ไม่น่าถึง
นี่มันของการบินไทยคนทำนะ
คือมันวิ่งไงมันวิ่งทิ้งไง
กราบเรียน ท่านนายกนะครับคุณครูและเพื่อนๆรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นน้องทั้งหมดนะครับและเพื่อนๆนะครับ
แล้วเล่มจำนวนเล่มน้อย
ผมมีเรื่องอะไรอัปเดตนิดนึงนะครับ คือเนื่องจากผมมีกองทุนเราเรียกว่ากองทุนปู่ตั้ว1/1นะครับกองทุนเนี่ยมีหน้าที่คือ หารายได้เพื่อจะส่งเสริมกิจกรรมของสมาคมนะครับเราก็ทำมาโดยตลอดนะครับ กิจกรรมที่ผ่านมาช่วงที่เดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ก็เนื่องจากรักบี้เพนีเนี่ยเราได้แชมป์ชนะเยอะนะครับเราก็เลยกองทุนก็เลย มอบเป็นตั๋วเครื่องบิน ไปดูรักบี้7คนฮ่องกงนะครับ ให้กับนักกีฬา2คนนะครับ โดยการจับฉลากเพราะมันเล่นเก่งทุกคน ไม่รู้จะเลือกยังไงนะครับก็เลย ก็เป็นตั๋วเนี่ยเป็นตั๋วเครื่องบินนะครับแล้วก็มีตั๋วเข้าดูเนี่ย3 วันได้10,000 บาทนะครับต่อคน นะครับค่าเครื่องบินก็ประมาณ 11,000 ค่าที่พัก4 คืน นะครับทั้งหมดก็คนประมาณ 30,000 กว่าบาท นะครับแล้วก็เอาพ่อบัตรเป็นคนหนึ่งเป็นคนที่3นะครับแล้วก็ตัวผมไปเป็นพี่เลี้ยงพ่อบัตรทีหนึ่ง นะครับเพราะกลัวเด็กๆมันจะดูแลพ่อบัตรไม่ได้เอารุ่นใกล้ๆกัน นะครับทั้งหมดนี้ก็กองทุนก็ได้ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยเอามารายงานว่า คนเด็กที่ได้ไป2คนเนี่ยไม่ได้เลือกจากคนที่เก่งที่สุดเพราะมันเก่งทุกคนนะครับก็ได้แก่ไอ้ ขอนแก่นนะครับไอ้ขอนแก่นที่เล่นอินไซด์เบอร์12นะครับแล้วก็ไอ้อันนี่เล่นจุฬาใช่ไหมกุ้ง ไอ้ขอนแก่นเล่นจุฬาป่ะ ธรรมศาสตร์อ๋อ เจอกันตรงนั้นนะครับ คู่นี้ก็ยืนยันเรียบร้อยนะครับก็จะไปวันที่21ถึง25มีนาคมนะครับก็เลยรายงานให้ทราบนะครับวันนี้ นะครับเพื่อเงินเราก็ใช้เงินตรงนี้เป็นประมาณแสนกว่าบาทนะครับเพราะว่า4 คืน 5 คืน 4 คืน 5 คืนนะครับทีนี้ไอ้สมาคมกองทุนผมเนี่ยเป็นมีหน้าที่คือ ส่งเสริมสมาคมนะครับกิจกรรมสมาคมที่สมาคมอาจจะหรืออย่างตะเกียร้อยแป๋วขายหวยเนี่ยนะครับ กองทุนก็ล่อไป1เล่มนะครับไม่ได้เลยมันแทนจะขอบคุณผมสักคำมันไม่มีเลยนะ แจนจะขอบคุณผมแล้วทำไม่มีเลย
ท่านต้องพูดให้จบครับท่านจะพูดให้จบครับว่าท่านเหมาไปเท่าไหร่
เหมาไปก็ไม่รู้ว่าเล่มหนึ่งไงผมพูดเล่มหนึ่งนะครับเล่มหนึ่งก็กี่ใบไม่ทราบก็เลือกเองแล้วกันนะครับก็บอกให้ฟังก็นี่เป็นหน้าที่ของกองทุนนะครับหรือแม้กระทั่งสมมติว่าต่างเขามีตอนรักบี้ประเพณีเนี่ยมีการซ้อมใช่ไหมครับเขาขอเป็นกองเป็นค่าอาหารนะครับกองทุนก็บอกว่า ใครบริจาคเท่าไหร่กองทุนโปะไปเท่าหนึ่งแม่งเจอไป ทั้งหมดเจอไป 80,000 กว่าบาทนะครับแต่การได้รายได้เหล่านี้ที่หมดเป็นแสนเป็นหมื่นเนี่ยได้จากการขายของเล็กๆน้อยๆเท่านี้เอง นะครับพวงกุญแจมั่งอะไรต่ออะไรบ้างไม่ได้ได้จากอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมีของอยู่บ้างถ้าเผื่อใครสนใจจะช่วยกองทุนนะครับเพื่อจะไปช่วยกิจกรรมของสมาคมนะครับก็ยินดีนะครับแล้วก็ สำหรับเด็กที่อยากจะไปพ่วงที่ฮ่องกงนี่ก็ไปได้เหมือนกันนะคือเราสองห้องนอน เราก็ตีตั๋วมั่วไปเลยตีตั๋วเครื่องบินอย่างเดียวเลยไปไอเชียแล้วไปนอนด้วยกัน แล้วตั๋วดู4ใบนี่ก็ผลัดกันดูมึงมั่งกูมั่งเข้าไปดูได้เงี้ยถ้าใครอยากไปก็ตีตั๋วเองไปนอนด้วยกันได้ นะครับประหยัดนะครับถ้าไปแบบเต็มๆนี่คนละ 30,000 กว่าบาท นะครับก็อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็ เพื่อก็อยากจะให้ทุกหลายๆคนนะครับ ที่ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้สนับสนุนสมาคมนะครับเพราะเท่าที่รู้มาเนี่ย ปีใหม่นี้สมาคมก็จะลำบากเพราะว่าโรงเรียนก็จำกัดจำนวนนักเรียนฝากนะครับ จำกัดจำนวนนักเรียนฝากแล้วนะครับเหลือ14 คนสมาคมก็จะโควต้าจะลดลงด้วยซ้ำไปเพราะนั้นทุกคนควรจะมีหน้าที่ในการช่วยกันหารายได้ ช่วยสมาคมนะครับไม่งั้นสมาคมจะไม่ไหวนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าใครมีก็มาเอาที่ตู่ได้นะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับดีมากครับพี่ว่า
ต้องขอบคุณพี่ตัวนะครับที่พยายาม หารายได้มา ให้กับการ จัดกิจกรรมของสมาคมนะครับ
คนอื่นคนมาทีหลังก็กินไปสิ
เฮ้ยคนอื่น พี่มานะ ลูกงานเพื่อ พี่ เนี่ยไม่รู้จักอ่ะ พี่ชายก่อที่ไอ้เล็กปากของอ่ะไอ้ที่ เนี่ยเดี๋ยวมา จะบ่อยกู แตกหน้าแตก ของปากมีขวดหรือขวดเดียว
ก็ไม่ให้คนมาทีหลัง ก็เลย ลืมยกมือก่อน
ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวผมสั่งไปแล้วสั่ง
ไม่เป็นไรเขาได้ มาแล้วชุดหลัง
นี่อะไร
ไอ้ตุ๊ดมันเอาไปทำไม2 ขวดมันกินหวายเนี่ย หน้าใหญ่
สองคน
กูเอาไปให้กู
เจอที่บ้านกับ
เออก๋วยเตี๋ยวหมูสับกับสเต็กปลา ก๋วยเตี๋ยวหมูสับเนี่ยมันตักได้ บอกก๋วยเตี๋ยวหมูสับมันไปเอา
จ้า จ้า จับฉลาก ยังไม่ได้เริ่มจับค่ะยังไม่ได้เริ่ม จ้ะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ ค่ะ เยอะค่ะ กี่คนนะพี่ประมาณ
40
40ค่ะ40ค่ะ ค่ะ จ้ะ ครู10 กว่าคนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10 คน ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ที่เราจับฉลากกันนะครับ
พี่สุกิจบอกรอแป๊บ
สเต็กปลา
พี่สุกิจไม่รอป่ะคะ ไม่ต้องรอใช่ไหมค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ
จับยังไงพี่ให้จับเป็นคนเลยครับหรือว่าไง
คน เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวหนูกำลังจะนั่นหนูกำลังจะจับฉลากกันค่ะ
จับอันแรกแล้วต่อไป จับ จับอันแรก
พี่เข้ามา
คนที่ได้
ก็จับต่อไป
กินอะไรบ้าง
เดี๋ยวเขาเข้ามา อันนี้ให้จับหมายถึงว่า ให้จับ
ผู้พัน
ให้คนจับ
แก เข้าใจแล้ว
ก็
ครับแล้วก็จับต่อ
ใส่เสื้อบ้านก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะใส่เสื้อบ้านใหญ่
ครับผมขออนุญาตครับเดี๋ยวจะถึงช่วงเวลาของการจับฉลากของขวัญกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากผู้อาวุโสก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เริ่มเลยนะครับ
โอ้ ก็บอกแม่มางานทำงาน
เอาใครดูของ
เออ ไม่
เอ้ยหยุด
ขออนุญาตครับคน
คันนี้ประมูลไหม
เบอร์19ครับ
เบอร์เลยนะ
เบอร์19ครับ
บอกชื่อนะครับว่าใครเป็นเจ้าของของขวัญ
ของคุณทนนะคุณทนนี่ครับ19
บรรยากาศการจับฉลากแลกเปลี่ยนของขวัญปีใหม่นะครับถ้าเป็น
เดี๋ยวให้คุณทนจับต่อ
ครับคุณครูวัน เจ้าคุณครูสุทนครับ ต่อไปคุณสุทนขอเชิญคุณสุทนต่อเลยนะครับ
แต่พี่ยุทธออกมาแล้วกัน
ก็ไอแพดเนี่ย เที่ยวจับฉลาก
สมัยที่
ถืออะ
เก่า รุ่นบางอะไร ผู้ดำเนินรายการจับฉลากก็จะเป็น
ครูอัญชลีครับ
กับคุณนิดนะคุณชาญมโนธรรม
ด้วยกันด้วย
ปิดไปก่อนฮะ
คุณครูฮะโทรศัพท์มาคุณครูรับไม่ไหวนะครับ
กูจะทำใจพัน
คุณครูอัญชลีผ่าตัดมะเร็งมาดูแข็งแรงกว่าเก่าเยอะมากเลยครับ
เที่ยวจังเลยอ่ะ แค่เจ้าของมาจับด้วยไม่ถือมาเลยจากรถนึกว่าไม่อยู่เลยกินอะไรยังอ่ะ วนสามรอบเลยกินอะไรยังจอดขึ้นครั้งแรกไม่ได้อ่ะออกนอกไปวนไปปุ๊บออกไปนู่นไม่ได้ไปอีกรอบนึง
เบอร์20
มาจอดด้านหน้าเห็นเด็กมันโบก
เบอร์20
แม่งปาดหน้าใครรู้ไม่ถอยหลัง
ท่านเลขาสมาคมคุณฉัตรชัยที่สุดครับ
เราเห็นว่ามันบอกมันเรียกเราถูกไหมเราบอกเฮ้ยเราเลยแล้วเราเลยวนไปอีกรอบหนึ่งวนปุ๊บเสร็จมันแม่งมันแขนไม่ ไปไหนดีวะ เดี๋ยวแจกครูอ่ะไอ้พี่วันนั้นพี่ไปป่ะ
ไปไหน
พี่กิ๊กไอ้พี่ไปป่ะ
เบอร์14 5
แจกได้คนละใบ
พี่แถมพี่แถม พี่แถมอยู่ไหนครับพี่แถม
รอถุงมันไม่มาไอ้ดิเราถุงมาให้มันจะมาป่ะ ได้แค่คนละใบเดี๋ยวไว้แจกครูอย่างเดียว ครูที่ไม่ได้มาวันนั้น
วางแผนเลยพี่เมื่อวานเราบอกว่าซื้อมาให้
กาแฟก่อน
ลงตัวลงล็อกพอดี
เดี๋ยวผมกินข้าวมาแล้ว
เบอร์ล็อกอ่ะ เบอร์12ครับ
โอ้โหพี่แป๋วครับพี่แป๋ว
เฮ้ยวงตระกูลเลย
แต่ของพี่ไปหนักใจหน่อย บัตรอาบน้ำ
คุณพีรพงศ์นะฮะและคุณเลขที่7
บัตรอาบน้ำบัตรอาบน้ำ
อาบน้ำ
ได้
ต้องรีบใช้เลยนะเดี๋ยวหมด
โอ้แถมพี่ขอให้น้องถูกรางวัลเลยแถมเลย ถ้าใช่ถูกรางวัลอย่าลืมแบ่งให้ด้วยนะ
ไปปานนะไม่บอกไม่ว่ากันนะ
เบอร์17ครับ
เอ๊ะ คงไม่ใช่ท่านรองวีรพลนะครับ ใช่ไหม
คุยคนนะ
เพราะว่าเขียนโอโอผมเลยไม่รู้ว่าท่านรองวีรพลครับ
ครับท่านรอง
เขียนโอโอ00เลยไม่รู้อะไร
รุ่นศูนย์
รุ่นศูนย์อ๋อ
เบอร์30ครับ
ใครมาคนสุดท้ายครับ รู้ตัวไหม น้องสมภพใช่ไหมครับ
พี่บอกเลย
ส่งเรื่องเมื่อไหร่
อ๋อถามแล้วเดี๋ยวจะตามเอง
ตามเองไหน
มันไม่มีใครสนใจเลย
13ครับ
นี่
Lucky number พี่บูลรุ่น20อ๋อท่านเชิญเลยครับท่าน
มันยุ่งไปหมดแล้วใครไม่รู้
อะไรเดี๋ยว
ใครเขียนเนี่ยพี่แป๋วพี่ตัวพี่บูลพี่อะไรเนี่ย
บัญชีไปส่ง
โถ่เอ้ย เสนะเส สงสัยว่า
จะไปเอา
โอ้โหใส่พี่หมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องให้เด็ก
เบอร์3ครับผมเอง
แล้วคนนี้อะไรน้องเอกราช
มันไม่ทางรู้หรอกผม
บอกผมเอง
รู้วันไหนเป็นยังไง
เดี๋ยวผมไปตามผมไล่จากอำเภอ
เอาใครดีวะ เบอร์1ครับ
พี่กิ๊กครับผม
พี่กิ๊กเห็นไปซื้อหนังแผ่นร้านตัวมา
น่าสงสัย
ผมเองก็เดินอยู่แถวเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะ
ส่งมาให้แล้วก็รับใหม่ เบอร์16ครับ
บอกของผม
พี่ไปดูชนกครับผมเอาตามรุ่นเนื้อนี่มันลงเบอร์ลงล็อกเลยเหรอ
ล็อกครับ
ใครได้ครับพี่กิ๊ก
เก๊กในจี้แล้วห้อยคอแล้ว
ประมูลต่อพี่ประมูลต่อ
พี่ไม่เอาก็ได้พี่ประมูล
ประมูลประมูลประมูล
ต่อเลย
ต่อเลย
ล็อกได้
อะไรอ่ะ
นั่งอยู่เนี่ยนะผมรู้แล้ว
กาทองยังไม่ได้
4เบอร์4ครับ
คณิตสอนครับ
แมวอวยพรจะคิดมั้ย
ไอ้เหี้ยได้ของตัวเองอ่ะ
นี่ทีหลังอ่ะน้องคณิตสอนทีหลังก็บอกรุ่นเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะรุ่นอะไรเลขรุ่น0หรือรุ่น-1
9 Happy New Year
ถุงยางพี่แมวถุงยางวันนี้
มัน
มีซ่าซ่าไม่มีเขย่านะโป๊กกระป๋อง
11ครับ
พี่ตัว
ให้เขาปูเลยเหรอ
ปูนี่ไม่แท้ปากกา
เอาเลยพี่
นะครับใช่ไม่ใช่ไหม1 2 3
เอาของเหลือไหม
เบอร์10ครับ
สมคิดรุ่น22ครับ สมคิดรุ่น22ครับ
เอาเลย
เอาถ่ายรูปปู่ก็หน่อย ใครรับใคร
ใครเล่าให้ใครวะเนี่ย
จับไม่ถูกนะ
ส่งให้ส่งขึ้นเหรอ
พี่อันนี้สวยงามเลย3 ใบขอให้ถูกนะพี่เอ้ย
ครับ
21 21โอ้โห คุณครูเกียรติพงศ์ครับ
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่หรอกแหม คุณครู ทานยายังครับ
23ครับ
ทานยายังครับ ทานแล้วครับเดี๋ยวนี้กำลังคุยเรื่องยากับครูอยู่ จะเอาของปึ้งไปให้ครูดีไหม23เหรอครับ
โอ้ยเล็ด
รู้ตัวไม่อยากขานแล้วป่ะ
ใครได้
เฮ้ยเอาของครูวันไปทำไม
เฮ้ยเอาอะไรมาทำไมวะเนี่ย
ผมขอย้ายไปหาญาติในห้องน้ำก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ตั้งนานแล้วอยากไปนานแล้ว
26ของคุณธานินครับรุ่น13ครับ
ตั้งแต่วันเสาร์ ก็ไปหาหมอก็กินยาดูแล้วมันอยู่บ้านอยู่ไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ดิแม่คุณมอบให้
ไอ้หมอเมียเขาเอง ของเองมึงต้องเอาไป
24ของพี่จักรินครับ เตี้ยเชิญครับ
ไปครึ่งวันกลับมา วันโทรศัพท์ไม่นิ่งไง
พี่จับต่อครับ
มันเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วก็นอนอยู่บนเตียงก็ต่อไปต่อไปเรื่อย สมองใช้งาน
แกเลย
27ของฉัตรครับฉัตร17ครับ ฉัตรมามอบให้พี่เตี้ยเลย
แกผู้หญิงเขาคนอ่ะ
โอ้ยเล็กแน่นอนอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาไม่กินเหล้า
เออเหี้ยเอ้ย เมียเอาทางแทง
ต้องบริจาคกองกลางอีก
ร้านได้หวีเลย
ไปเหล้าเท่ากับแช่งด้วย
ไม่กินแล้วนี่ไม่กิน
ในหลวงท่านมอบให้ เอกราชมันอยู่ศิริราช
ได้
รุ่น12นะ
เบอร์8ของ
อยู่คลังเลือดคลังเลือด
รุ่นไหนให้พี่หน่วยมอบให้
พี่หน่วยมีสองอย่างส้มโอกับข้าวสาร
เฮ้ยกินไม่หมดสักที
แก้ม
อ๋อ ไม่หมดสักทีเหรอ
แก้ม
เบอร์15ของผอ.สิทธิศักดิ์ครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยฮะมองใกล้ๆกันเลยครับ
แม่หายมันก็หายไปหมด ไม่ชอบ
เบอร์28ของครูพุทธนีครับ
ไอ้ยิง
ครูพุทธนีก็ให้ผอ.สุทธิศักดิ์ครับ
ไม่หรอกก็อย่างนั้นมันมาเองไม่ได้
อ๋อ
ที่มา
อ๋อ ไม่ต่ำกว่า300
เบอร์22ของคุณเกตพงศ์ครับ
ไอ้แป๋ว ไอ้เดี๋ยวเราแหวนไหน
เย็นนี้มีงานอีกเนี่ย รุ่น ออกแรงเลยออกแรง เดี๋ยวที่แม่
เบอร์อะไร
เชื่อไหมพี่
เบอร์9นะครับของคุณสลิดเอง
เหลือคนน้อยแล้ว เหลือไม่กี่คน ยังรุ่นผมเกษตร เหลือ3คนแต่ก่อนแม่งกิน2-3 กลม อยู่ไม่อยู่
อย่างนี้ตกลงไงอ่ะ
ข้ามคืนไม่ยังไม่เอาเลย
ไม่ป้อมหมดคอยอยู่
25ของคุณปรีชา13ครับ
ต้นมันเหรอ มันรับไม่ได้เขาไม่เปิดให้มัน ต้องเปิดก่อน
พร้อมไหมน้อง
โอ้โห เดี๋ยว
เอาปรีชาจับต่อเลย
ไอ้เทพคนเดียวก็ไม่ไหว
เบอร์7ของคุณพงศักดิ์ครับ
ต้องเที่ยงมาสิ
น้อยนานๆมาทีนะน้อย นานๆมาทีเลย แซวหน่อยแซว
เบอร์6ของคุณวันเบอร์5เบอร์5ของ
เฮ้ย กับข้าว
คุณจินตนาครับ
โอ้ยพี่วันนี้ครับ
ที่รับของคุณจินตนาครับรับคุณทนายวีระขึ้นมา เบอร์ 2ของพี่ยุทธครับ พี่ประยุทธ์ไปห้องน้ำยังไม่มาฮะ เดี๋ยวให้รับก็ได้ กลับได้เลย
เหลือสองคน
ก็เหลือสองคนอันสุดท้ายของคุณวันไง18ของคุณ พรทิพย์ครับ ของคุณพรทิพย์ไหมคุณพรทิพย์ มอบให้คุณจินครับ เฮ้ย